มันก็เปลี่ยนเป็นข้อมูล KKN พี่คลิก NMA มันก็เปลี่ยนเป็นข้อมูลของ NMA คราวนี้พี่ก็เอาอันเนี้ยไปวางหน้าเดียวกัน จะเห็นว่าพี่คลิกเนี่ย มันมีกราฟเฉพาะอันนี้ที่มันเปลี่ยนเห็นปะแต่กราฟเนี้ยไม่เปลี่ยน เราจะต้องมาลิงก์ report ก็คือลิงก์ pivot table ว่าจะให้ slicer เนี้ยไปคุม pivot table อันไหนบ้าง ก็เป็น pivot 1กับ 2 ถ้าพี่คลิกอันนี้ปุ๊บ มันก็เปลี่ยนทั้งคู่แล้วเห็นปะนี่
จะเอารูปไอ้ hot rack ก่อนใช่ปะ
ไม่ต้องละไม่ต้องพอละ
เราก็จะ observe KPI ได้โดยที่เรามี
แค่
slicer แล้วเราก็ลองคลิกดูว่ามีอะไรผิดปกติ
แค่
มีอะไรหายไป
แค่
ไหม
มาก
ตาม area ที่เราทำ
นี่
คราวนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีเนาะ
เออ
อีกวิธีหนึ่ง
เอา
ใช้ Tableau
3G
ถ้าไม่มีก็
คือ
หรือเรามีวิธีอื่นในการพอตก็เราก็ไป way นั้น ไม่รู้ license หมดยัง
อยู่ ที่ Data Area มันมีอยู่ทั้งหมด5 rack เนาะถ้าพี่จำไม่ผิด
คราวนี้ข้อมูลเป็น Excel เนาะที่เราออกมา เราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราทำไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณ 10 11เออหลาย rack อยู่
อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ อ ยู่ในนี้
แต่ว่า under NMA 6อ่ะ
พี่พิมพ์ว่า combine
filter rack area under NMA 6อ่ะมีกี่ rack
คราวนี้ข้อมูลพี่อยู่ในชีต
ไม่รู้
1
อยู่ CG
แล้วพี่ก็ต้องมาตรงนี้
CMG ที่อ้นส่งมาให้
ไม่ใช่ อยู่ชีต0ชุบ
มี
แล้ว
3G แล้วก็ filter NMA 6
คราวนี้ถ้าเราเคยใช้
ไม่
พวกเนี้ย มันจะเหมือนเมื่อกี้เลย
6มีกี่ rack
ก็พี่แค่เลือกtime มาก่อน
IWM มี
อะไรเนี่ย
เจ็ด
เฮ้ยมันจะเป็น7 rack ได้ยังไง NMA 6
พี่จะไม่ลิงก์อะทำไงดี
หนึ่งสองเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ลบได้ไหม ลบไม่ได้
เออเจ็ด rack เจ็ดแปด rack ทีนี้
ไม่สำเร็จเดี๋ยวเอาใหม่
rack ที่อยู่ตรง Big Mountain อะคือ rack อะไรไม่ไม่ไม่เป็นไรมันมีทั้งหมดเจ็ด rack ใช่ไหมแต่ละ rack มีกี่เซลล์
นับเป็นเซลล์
นับเป็นเซลล์ pivot ออกมา